ครับก็สวัสดีในยามเย็นๆนะครับ วันนี้ วันอังคารที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ การชุบชีวิตนะครับ มีน้องน้องชายนะครับ เอาต้นมะม่วง มานะครับมะม่วงตอนแต่ไม่แน่ใจว่าตอนหรือเปล่าเนาะต้นใหญ่มากนี่ครับ ตอนนี้แห้งหมดแล้วนะครับทำการตัดแต่งกิ่งดูนะครับ จะเห็นว่ากิ่งนี่ แห้งหมดแล้วนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่านะครับจะลองชุบชีวิตดูนะครับไหนๆก็เอามาให้แล้ว ลองใช้น้องจุนเหมือนเดิมนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่นะครับ ตัวเดิมเลยนะครับตัวนี้นะฮะ คนออกมากันนี้จะลองชุบชีวิตดูนะครับ นี่ครับถุงต้นค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ ถุงนิดเดียวนะครับจะมีมะละกอด้วยข้างล่าง โอเคนะครับดูนะครับ จะเทลงไปนะฮะ เทลงไปที่โคนต้นอย่างนี้นะครับ เพื่อจะชุบชุบชีวิต ต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่าโอ้ต่อยต้นใหญ่มาก นี่ครับเทียบกับแขนนะครับ ต้นใหญ่ เดี๋ยวมาลองดูนะครับเดี๋ยวลองติดตามดูว่าเป็นหรือเปล่า กิ่งแห้งมากเลยครับ ลองดูเดี๋ยว ครั้งหน้าถ้ามี คืบหน้าหรือว่า ฟื้นชีวิตคืนชีพขึ้นมาเดี๋ยวจะทำ เป็นวิดีโอให้ดูอีกนะครับไม่แน่ โอเคครับผม